มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชมพู่เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังกาละแมร์ยุติหน้าที่พิธีกร จบแล้ว 24 ปี เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนไม่หยุดเลยจ้าสำหรับดาราพิธีกรมากความสามารถ อย่างกาละแมร์พัชรศรีที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานเข้ารัวๆเลยจ้า ต่อมานะคะเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังกาละแมร์พัชรศรีเข้าพบปคบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา พิธีกรดังได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะเป็นพิธีกรรายการ พร้อมกับบอกว่าขอยุติหน้าที่พิธีกร เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ โดยได้แก่รายการสามแซบแล้วก็ Take Me Out Thailand นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ โดยกาละแมนะคะกล่าวทิ้งท้ายว่าแม่ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสและความเมตตากับแม่มาโดยตลอด ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทีมงานทุกคน กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้โอกาสแล้วก็ติดตามผลงานของแม่มาโดยตลอด 24 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้กาละแมยังได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการต่างๆ มากกว่า 20 รายการนะคะ อาทิเช่นหักหลังผู้ชาย มือสนิทพิชิตแสน ชูรักชูรส ราตรีสโมสร ฉันไปค้างคืนกับซุปตา เต้นเปลี่ยนชีวิต สามแซบและอีกมากมายค่ะ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจยุติบทบาททุกๆรายการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ